สวัสดีครับ หลายๆ คนคงเคยเห็นหรือเคยได้ยินผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันหรือ oil เป็นส่วนประกอบกันมาบ้างนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงน้ำมันที่เราใช้เป็นเชื้อเพลิงรถยนต์ <laughs> อย่างน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันดีเซลนะครับผม แต่ผมหมายถึงน้ำมันหรือ oil ที่ส่วนใหญ่แล้วเราใช้ในการประกอบอาหาร หรือว่าทานเป็นอาหารเสริมกันนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าน้ำมันหรือ oil ในที่นี้เนี่ยมันก็คือไขมันหรือกรดไขมันที่ร่างกายเราต้องการนั่นเองครับ โดยปกติแล้วร่างกายของเราทุกคนเนี่ยครับก็ต่างมีไขมันหรือกรดไขมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกาย ซึ่งก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งพลังงานของร่างกาย เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ช่วยในการขนส่งและดูดซึมสารอาหารต่างๆ ในร่างกาย ไปจนถึงเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ฮอร์โมนเป็นต้นนะครับ จึงทำให้ไขมันหรือกรดไขมันเป็นหนึ่งในห้าหมู่ที่สำคัญที่เราควรได้รับเข้าสู่ร่างกายนั่นเองครับ ซึ่งไขมันที่ว่านี้จะมีการจำแนกออกเป็นกลุ่มๆตามแต่วิธีที่ใช้ในการจำแนกครับผม ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเรามักจะคุ้นชินโดยเฉพาะเวลาที่เราตรวจสุขภาพประจำปีกันใช่ไหมล่ะครับผม จะมีการรายงานชนิดของไขมันอยู่ สอง ตัวหลักๆ นั่นก็คือ แอล ดี แอล และ เอช ดี แอล นั่นเองครับ โดยที่ แอล ดี แอล นะครับเป็นไขมันที่มีความหนาแน่นต่ำนะครับ เรามักจะเรียกกันว่าเป็นไขมันตัวเลวหากร่างกายของเรามี แอล ดี แอล อยู่ในระดับที่สูง จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดตีบได้ครับผม และนอกจากนี้นะครับอาจส่งผลทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาได้ครับ เอช ดี แอล นะครับเป็นไขมันที่มีความหนาแน่นสูง หรือที่เราเรียกกันว่าไขมันตัวดีครับผม ซึ่งมีหน้าที่ในการนำคอเลสเตอรอลในเนื้อเยื่อต่างๆเข้าสู่ตับนะครับเพื่อขับทิ้ง ดังนั้นเนี่ยครับการที่เรามีระดับของ เอช ดี แอล ในร่างกายที่สูงนะครับจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดได้ครับผมนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการจำแนกชนิดของไขมันนะครับออกเป็นไขมันชนิดอิ่มตัวและไขมันไม่อิ่มตัวนะครับและมีการแบ่งจากลักษณะของโมเลกุลนะครับเป็นแบบเชิงเดี่ยวแล้วก็เชิงซ้อนอีกด้วยครับผมที่อยากให้ทุกท่านจำไว้ก็คือไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะครับหรือเราเรียกกันว่า unsaturated fat นะครับทั้งโมเลกุลเนี่ยครับจะมีทั้งเชิงเดี่ยวแล้วก็เชิงซ้อนเหมือนกันนะครับมีความสามารถในการช่วยลดระดับของ แอล ดี แอล หรือที่เราเรียกกันว่าไขมันเลวในร่างกายเราได้ครับผมแล้วเราจะได้รับน้ำมันหรือ oil ที่กล่าวมานี้นะครับจากที่ไหนกันนะครับผมปกติแล้วเราจะได้รับกรดไขมันต่างๆจากการกินนะครับเป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นทานเนื้อสัตว์ทานผักผลไม้ก็ตามนะครับเราก็ได้รับกรดไขมันเข้าสู่ร่างกายเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณแล้วก็ชนิดของกรดไขมันเนี่ยครับเราก็จะได้รับแตกต่างกันไปตามอาหารที่เรากินนั่นเองนะครับผมตัวเลขจากงานวิจัยนะครับพบว่าคนเราเนี่ยรับประทานไขมันเฉลี่ยมากถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อปีเลยนะครับโดยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไขมันนั้นนะครับมาจากพืชเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับซึ่งไขมันไม่อิ่มตัวที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมักเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับของน้ำมันหรือ oil ที่สกัดจากพืชนั่นเองครับ เราจึงเห็นได้ว่าน้ำมันจากพืชนั้นมีการยอมรับอย่างแพร่หลายมากครับในปัจจุบันประโยชน์ต่อสุขภาพของน้ำมันพวกนี้นี่มีเยอะมากและปัจจุบันเนี่ยมีการใช้งานในด้านของเวชศาสตร์ชะลอวัยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมขอยกตัวอย่างของน้ำมันหรือ oil บางตัวมาให้ทุกท่านทำความรู้จักกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงบ้างตัวแรกเลยนะครับผมน้ำมันมะกอกครับหรือ olive oil องค์ประกอบที่สำคัญที่เราพบได้ในน้ำมันมะกอกนั้นนะครับกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะครับที่ชื่อว่า oleic acid ครับผมปัจจุบันนะครับมีการวิจัยมากมายนะครับเกี่ยวกับ oleic acid นะครับเนื่องจากว่ามีผลช่วยนะครับในการยับยั้งกระบวนการการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งหลายชนิดเลยนะครับผมโดย oleic acid นี้จะไปกดการทำงานของยีนมะเร็งตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำให้เกิดการพัฒนาและกระจายตัวของเซลล์มะเร็งนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับ oleic acid ยังทำให้เกิดโปรแกรมการตายของเซลล์มะเร็งได้อีกด้วยนะครับผม สอง น้ำมันรำข้าวหรือ Rice Bran Oil ครับกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันรำข้าวนั้นเป็นกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนด้วยนะครับและเป็นกรดไขมันสายยาวซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของเยื่อหุ้มระบบประสาทส่วนกลางนะครับการที่ร่างกายเนี่ยเราได้รับน้ำมันรำข้าวเข้าไปนะครับจึงมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมเซลล์สมองและระบบประสาทที่ชำรุดได้ครับ สาม น้ำมันงานะครับหรือ sesame oil นะครับผมนอกเหนือจากกรดไขมันในตัวของน้ำมันงาเองแล้วนะครับยังมีสารที่เรียกว่า lignan นะครับผมซึ่งประกอบด้วยเซซามินนะครับและเซซาโมลินนะครับซึ่งนอกจากจะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายเราแล้วนะครับยังช่วยทำให้ระดับของวิตามิน อี ในเนื้อเยื่อมีระดับที่สูงขึ้นนะครับผลที่ได้ก็คือช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคข้อเสื่อมได้นั่นเองครับ สี่ น้ำมันดอกทานตะวันนะครับหรือ sunflower oil นะครับกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้ำมันดอกทานตะวันนี่นะครับเป็นกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวนะครับซึ่งประกอบไปด้วย linoleic acid หรือที่เราเรียกว่าโอเมก้าหกนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งคือ oleic acid นะครับหรือโอเมก้าเก้านะครับมีปริมาณมากถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งกรดไขมันตัวแรกนะครับ linoleic acid นะครับสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะและช่วยลดอัตราการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ครับตัวที่ห้าครับน้ำมันเมล็ดองุ่นนะครับหรือ grape seed oil ครับผมน้ำมันที่สกัดจากเมล็ดองุ่นนั้นนะครับมีส่วนประกอบของกรดไขมัน linoleic acid มากถึง หกสิบหกถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีวิตามิน อี ที่สูงอีกด้วยนะครับ ซึ่งตัววิตามิน อี นะครับมีส่วนช่วยในการลดระดับอนุมูลอิสระในร่างกายได้ดีนะครับช่วยเสริมความแข็งแรงของชั้นคอลลาเจนด้วยนะครับผมและช่วยลดการเสื่อมสภาพของไขมันหรือที่เราเรียกกันว่า lipid peroxidation ด้วยนะครับจึงเรียกได้ว่าน้ำมันเมล็ดองุ่นนั้นนะครับช่วยรักษาสภาพผิวนะครับป้องกันรอยหยาบกร้านได้นะครับนอกจากนี้ยังมีผลช่วยลดความกังวลและช่วยทำให้การนอนหลับนั้นดีขึ้นด้วยครับจากตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับหลายๆท่านคงเห็นแล้วนะครับว่าประโยชน์ของน้ำมันต่อร่างกายเรานั้นมีมากมายเหลือเกินนะครับ ทั้งสามารถช่วยบรรเทาหรือรักษาโรคบางชนิดได้ ไปจนถึงการช่วยชะลอวัยนะครับ เพราะว่าช่วยในเรื่องของการรักษาสภาพผิวของเราได้นั่นเองนะครับผมที่กล่าวไปนี่แค่น้ำมันสกัดจากพืชเพียงห้าตัวเท่านั้นเองนะครับ ยังมีอีกหลายตัวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเนี่ยไม่แพ้กันเลยที่เราไม่ได้กล่าวถึงใน อี พี นี้นะครับ ส่วนจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ขอให้ทุกท่านรอติดตามใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ